Guten Tag สวัสดียามบ่ายๆจากเมืองนันแบกประเทศเยอรมนีจ้าทุกคน เมืองนันแบกนะคะก็อยู่ไม่ไกลจากเมือง เลเกนสบวกแล้วก็เมืองมิวนิกนะคะทุกคน นี่เป็นเมืองทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีค่ะ มาวันนี้กินเที่ยวกับนันทิตาก็จะพาเพื่อนๆไปเดิน ดูอุปกรณ์กีฬาที่ช็อป outlet ของ Adidas ค่ะทุกคน นี่ช็อป outlet ของที่ Adidas ที่เราไปนะคะ อยู่ไม่ไกลจากเมืองนันแบกนะคะ ทุกคนอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลนิดๆเองค่ะทุกคน นี่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ นี่หน้าตาของที่จอดรถก็จะประมาณกว้างขวางสบายที่จอดรถเยอะมาก มีที่ชาร์จรถที่ชาร์จแบตรถไฟฟ้าด้วยค่ะทุกคนสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ แต่ว่าแบบก่อนหน้านี้ตอนเช้าก็คือฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน อากาศหนาวมากตอนเช้าอุณหภูมิเลขตัวเดียวค่ะประมาณ0องศาเนาะแต่ตอนนี้ประมาณ 8-9 องศาค่ะ นี่ตอนนี้ก็เวลาตามนี้เลยจ้า นี่ช็อป outlet ของ Adidas นะคะ เจนก็จะมาประจำเลยค่ะ นี่ใกล้ๆกับช็อป outlet ของ Adidas นะคะ ก็จะมีช็อป outlet ของNike แล้วก็ Puma แล้วก็ Reebok ด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบรนด์ไหนก็ไปแบรนด์นั้นได้เลยค่ะ แต่สำหรับเจนเจนชอบแบรนด์ Adidas มากค่ะ นี่เวลาเจนต้องการอุปกรณ์กีฬารองเท้าเสื้อผ้าเนี่ยเจนก็จะมา เจนกับแฟนเนี่ยก็จะมาที่ช็อป Adidas ที่นี่เลยค่ะทุกคน เป็นช็อปใหญ่เลยนะคะ นี่ดูราคา มีตั้งแต่ราคาคู่ละไม่ถึงพันจนถึงพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะคะทุกคนมีหลายราคาเลยจ้า หลายรุ่นหลายแบรนด์เลยจ้า หลายรุ่นหลายแบบพูดผิดนะคะ นี่แบรนด์พูม่ากับแบรนด์ Adidas นะคะทุกคน จุดเริ่มต้นก็คือสองแบรนด์เนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะทุกคนเขาเป็นพี่น้องกันแล้วก็สร้างแบรนด์นี้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็เกิดที่เมืองนี้ เขาก็โตที่เมืองนี้ด้วยก็เลยแบบ มันเป็นจุดขายของเมืองนี้นะคะ ว่าถ้าหากว่าจะซื้อก็ต้องมาที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันมี story จ้า นี่เรามาถึงปุ๊บเราไม่ดูของข้างล่างนะคะ เราจะไปดูข้างบนเพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คืออยู่ข้างบนจ้า เพราะว่า จุดที่รองเท้าที่ลดราคามากๆอ่ะก็จะอยู่แถวนี้ข้างบนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงซ้ายมือนะตรงเนี้ยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เขาย้ายมุม เราต้องไปหาก่อนนะคะ เดินหาก่อนจ้า อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่อุ้ยเสื้อผ้าเด็กเยอะมากเลยค่ะทุกคนแบบดูเสื้อผ้าแบบน่ารักมาก เสื้อผ้าชุดกีฬาของเด็กตัวเล็ก เด็กเล็กเด็กน้อยเด็กทารกก็มีหมดเลยนะคะทุกคน เห็นแล้วอยากมีลูกขึ้นมาเลยจ้า นี่คนก็จะมาซื้อของที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนทั้งวัยรุ่นทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุก็มาชอบจะมามักจะมาซื้อที่นี่กันนะคะ ทุกคน นี่สวยมากเจอแล้วเจนเจอแล้วค่ะทุกคนป้ายแดงๆแบบนี้ แน่นอนเลยค่ะลดราคาค่ะ 30% จากราคาป้ายนะคะ ทุกคน ถึงจะไม่ได้ลดราคาราคามันก็ถูกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มาลดราคาอีกก็ยิ่งถูกไปใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่เราก็ก่อนอื่นเราดูรูปทรงชอบไหมแล้วก็ดูราคาค่ะนี่อย่างคู่นี้ก็27 ยูโรค่ะ ค่าเงินยูโรก็วันนี้อยู่ที่ 37 กว่า 1 บาทเท่า 1 ยูโรเท่ากับ 37 กว่าบาทนะคะทุกคน นี่คู่นี้ 77 ยูโร ถ้าอยากรู้ราคาก็เอาไปคูณกันเลยนะคะทุกคน นี่ได้มาหลายคู่เลยคนก็มาลองกันนะคะ ขออนุญาตลองก่อนนะคะ เอาคู่ไหนดีนะ นี่เยอะมากเลยจ้า เสื้อผ้าก็มีเนาะ มันก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า เครื่องห่มเครื่องนุ่งห่มกันหนาว มีหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน หมวก ถุงมือ ถุงเท้า มีหมดทุกทุกอย่างเลยค่ะ นี่ก็เป็นแจ็คเก็ตเสื้อวอร์ม เสื้อออกกำลังกายนะคะทุกคนปะ เดินเดินเดินอุ๊ยมาเจอเสื้อชุดกีฬาค่ะทุกคน เป็นชุดกีฬาแบบชุดสโมเขาเรียกว่าอะไรเสื้อสโมสรของฟุตบอลนะคะ มีหลายสโมสรเลยจ้า อยากได้สโมสรไหนก็เลือกเอาเลย นี่ สวยมาก ส่วนตัวเจน เจนว่ารองเท้าของผู้หญิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ของผู้ชายจะสวยกว่า เพราะว่าแบบดูสีแบบ colorful มาก สีสันแบบสดใสมาก เจนชอบมากเลย ก็ดูแบบ ดูคู่นี้สีสีเขียวแบบสะท้อนแสงสวยมาก เจนชอบมากเลยจ้า นี่ก็จะมีคนมาลองเยอะมาก ของเนื่องจากว่าของราคามันไม่ได้สูงมาก แล้วก็เป็นช็อปที่แบบคนนิยมมาช้อปปิ้งมาซื้อของที่นี่เยอะมากเนี่ย อย่างรองเท้าที่เราชอบบางทีมันจะไม่มีไซส์ของเรานะคะทุกคน อย่างคู่นี้อู้คู่นี้แบบดู luxury มากทุกคน สวยมากๆเลยจ้า เจนไม่เคยเห็นเลยรองเท้า adidas คู่สีน้ำตาลเมื่อกี้เนาะ สวยมากๆ คู่นี้ก็เป็นสีแบบสไตล์พาสเทลเนี่ยของผู้หญิงมันก็จะเป็นสีสไตล์พาสเทลซึ่งแบบ มันก็สวยนะ แต่เจนว่ามันไม่เหมาะกับเจนนะคะทุกคน อย่างเจนต้องแบบดุดันไม่เกรงใจใครเท่านั้นค่ะ คู่นี้ก็สวยนี่ก็สวย colorful มาก นี่คู่นี้สวยมากสีเทาแถบแดงเมื่อกี้คือแบบปังมากเลยค่ะทุกคน แต่มันไม่มีไซส์ของเจนค่ะทุกคน คู่นี้ก็สวยอยู่นะ นี่ มาดูเสื้อผ้ากันต่อจ้า ชุดกีฬาจ้า สนใจกันไหมจ้า นี่ก็เป็นกางเกงออกกำลังกายเป็นกางเกงวอร์มนะคะ นี่เดินเดินเดิน โอ้เยอะมากแบบ เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก รองเท้าสวยๆเยอะมาก เยอะจนแบบ จนไม่อยากได้อะไรค่ะทุกคน เพราะว่าแบบไม่รู้จะเอาอันไหนดีอย่างเงี้ย เลือกไม่ถูกก็คือแบบ ไม่ต้องเอาเนี่ยประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน ชอบทุกตัวนี่ก็เสื้อกันหนาวนะคะ เป็นแจ็คเก็ตเงี้ย อือฮึเจนก็ไปเจอเนี่ยพวกนี้เสื้อร่มเสื้อออกกำลังกายเยอะมาก เจนชอบมากสวยมากๆเลยค่ะ นี่คู่ที่เจนได้มาแล้วนะคะ เป็นสีรองเท้าadidas สีดำ ขอบขาวแล้วก็ผ้าด้วยแดงนะคะทุกคน colorful จริงๆเลยจ้า นี่แล้วก็เดินดูดูดูเรื่อยๆนะคะเผื่อเจอคู่ที่ถูกใจอีกนะคะทุกคน นี่ก็เป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นถุงเท้าค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์กันหนาวจ้าไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นถุงมืออะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่เป็นหมวกเป็นถุงมือแบรนด์ Adidas มาได้ของแล้วก็มาจ่ายตังค์กันค่ะทุกคน สรุปได้รองเท้าคู่นี้มานะคะ ในราคา 28 ยูโร ราคา 1,000 นิดๆจ้า ราคาน้องดีมาก รองเท้าเบามากเลยค่ะทุกคนแบบดีมากเลยจ้าแม่ ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามให้กับเจนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ